สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะไปทำบุญที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ จะนั่งไปด้วยรถไฟฟ้าครับ นี่สถานีรถไฟสวยงามมากครับ ตึกสูงๆ สวย กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่ สวยงามมากครับ สะอาดสะอ้านด้วย นั่งรถไฟมาแล้วครับ ถึงแล้ว ป้ายสถานีวัดพระศรีรัตนมหาธาตุครับ ดูบริเวณรอบๆ ก่อนครับ ตอนนี้อยู่ทางสะพาน BTS อยู่ครับ สวยงามมากครับ อลังการ โอ้ งานสร้างเขา ภูมิใจแทนพี่น้องชาวไทยครับ อะไรอะไรก็สวยงามไปหมด บริเวณรอบๆ นอกวัดพระศรีครับ ตรงนี้เป็นถนนพหลโยธิน บางเขน สวยงามครับ รอบๆ ก็ยังดูสวย สวยงามมาก วันนี้คนไม่เยอะครับ เพราะว่ามาช่วงบ่ายแล้วครับ บ่ายอ่อนๆ มาถึงบริเวณวัดแล้วครับ ทางเข้าวัด บริเวณรอบๆ ดูสวยงามมาก ปลูกต้นไม้ ประดับประดา เจดีย์ขาวครับ สวยงามอลังการมาก วันนี้แดดจ้าหน่อย มาช่วงบ่าย มาครั้งแรก เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำสังฆทานกันก่อน และจะพาดูรอบๆ วัดนะครับ เข้าไปถวายสังฆทาน คนไม่เยอะครับ คนมีไม่เยอะ เพราะว่ามันช่วงบ่ายแล้ว แดดจ้าอยู่เหมือนกัน เสร็จแล้วครับ สังฆทานเสร็จแล้วก็มาดูรอบๆ บริเวณวัดครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของบริเวณวัดนะครับ ถ้าดูแล้วรอบวัดนี่กว้างมากครับ กว้าง อันนี้บางส่วนเอง สวยงามมากครับ ภูมิใจกับพี่น้องชาวไทยที่มีวัดสวยงามอย่างนี้ คิดว่าจะไปหลายที่อยู่นะครับ ไปดูหลายๆที่ได้มาแล้วก็ สวยงามครับเนี่ย บริเวณวัดนะ มีสระน้ำ บ่อปลาประมาณนี้แหละครับ ก็ไม่ทราบรายละเอียดเพราะว่าเพิ่งมานะครับ อันนี้เขาเรียกอะไร วัดอะไรเป็นโบสถ์เป็นอะไรผมก็ไม่ทราบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเพิ่งมา ใครที่รู้ก็ ผมก็ต้อง ขอความรู้ด้วยนะครับ สวยงามจริงๆครับ วัดที่เมืองไทยนะสวยงาม หลายๆที่ก็สวยงามอลังการนะ นี่แหละความ พัฒนาที่ก้าวไกล ของบ้าน ชาวไทยเขาครับ เนี่ยครับจะมีคนมาถวายสังฆทานแต่ไม่เยอะโอเคครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณครับ